ต่อกันที่เรื่องเศรษฐกิจกันหน่อยครับ ตอนนี้บ่นกันเป็นเสียงเดียวกันเลย เพราะว่าดอกเบี้ยแพงมาก คนที่มีหนี้คนที่ผ่อนบ้านผ่อนรถนี่อ่วมกันไปตามๆกัน ขณะเดียวกันก็มีข้อมูลว่าธนาคารพาณิชย์ แบงก์พาณิชย์ต่างๆ ฟันกำไรบานครับ ล่าสุดกระทรวงการคลังก็เลยขยับตัวไปขอให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ย การประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ที่จะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่ากนง.หรือธนาคารแห่งประเทศไทยควรจะพิจารณาปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงมาจากปัจจุบันอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเพื่อบรรเทาภาระภาคประชาชนเนื่องจากขณะนี้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของธนาคารพาณิชย์ทรงตัวอยู่ในระดับสูงทั้งๆที่เป็นช่วงที่เศรษฐกิจไทยต้องการปัจจัยในการกระตุ้นอย่างมากดังนั้นจะมองเพียงขาเดียวไม่ได้ไม่อย่างนั้นประชาชนคนไทยก็ตายกันหมด ทั้งนี้การขึ้นดอกเบี้ยของกนง.ครั้งล่าสุดทางแบงก์ชาติให้เหตุผลว่าเพื่อรองรับนโยบายเงินดิจิทัลแต่ขณะนี้โครงการดิจิทัลเนี่ยเงินดิจิทัลที่กู้มาแจกยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ แล้วอัตราเงินเฟ้อก็ติดลบอย่างต่อเนื่องนายจุลพันธ์ก็เลยตั้งคำถามว่าแบบนี้ถือเป็นความผิดพลาดด้านนโยบายของแบงก์ชาติหรือไม่ครับ